อ้าวสวัสดีครับพี่น้องอ่า คลิปนี้รีวิวการติดตั้งชุดคานไขว้โช้ค อ่า แบรนด์ NL อ่ารุ่นไททัน สี่ WD นะครับ ไททัน สี่ WD ครับตอนนี้ คานบนที่ยึดตรงนี้เอาพี่น้องสังเกตดู หูโช้คหลักฝั่งซ้ายมือนะครับ ด้านบน นี่ครับ คานขันหนีบตรงนี้ แกนโช้คหันไปด้านหน้านะครับ แกนโช้คไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ แกนโช้คตัวนี้หันไปด้านหน้านะครับ ส่วนข้างล่างก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ถอดแป้นเดิมออก นำแป้นใหม่ของเราใส่เข้าไป อ่า ตอนนี้ก็ยึดน็อต อ่า โช้คไม่ติดนะครับ ตอนนี้แกนยี่สิบกระบอกใหญ่เลยมือเข้าได้สบาย หลายคนถามมันติด ติดท่อไอเสียไหมท่อไอเสียนี่ห่าง สี่นิ้ว สามนิ้วครับพี่น้อง ตรงนี้ห่างสามนิ้ว อันนี้ท่อท่อ standard นะครับ ถ้าเป็นท่อแต่งพี่น้องก็ หาทางหลบหลีกเอาเองถ้าเป็นท่อแต่ง ตอนนี้ไม่ได้เชื่อมไม่ได้เจาะนะครับ ขันหนีบเอานะครับ ตอนนี้ขันหนีบเอาไม่ได้เชื่อมไม่ได้เจาะนะครับ คานประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอเค ใส่ถอดของเดิมออก ตอนนี้ใส่เข้าไปเป็นอันจบครับ หากมีข้อสงสัยในการติดตั้ง สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก นะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ